สวัสดีค่ะทุกคนค่ะแล้ววันนี้ทุกคนก็อยู่กับโซมีนะคะ ตอนนี้โซมีพาทุกคนมาที่โรงพยาบาล yebbuzinclinic นั่นเองนะคะ ซึ่งที่นี่จะเป็นคลินิกเกี่ยวกับอะไรทำอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์โรงพยาบาลกันนะคะว่าห้องปรึกษาการทำศัลยกรรมเอยต่างๆนานาแล้วก็ลักษณะของโรงพยาบาลนะคะว่ามีความสะอาดสะอ้านมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นเคาน์เตอร์นะคะมาถึงปุ๊บขึ้นมาที่ชั้นห้าปุ๊บแล้วเนี่ยเราจะต้องมากรอกประวัติให้กับทางโรงพยาบาลก่อนนะคะวันนี้เราจะมาทำศัลยกรรมอะไรมาทำอะไรบ้างนะเลยมาทางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้อง consult นะคะก็คือห้องปรึกษาศัลยกรรมเบื้องต้นไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามเคสเล็กเคสน้อยใหญ่มากน้อยแค่ไหนก็ต้องมาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คุณหมอก่อนนั่นเองค่ะ ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาที่ชั้นสี่ของโรงพยาบาลอิปปือจินอุยวอนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันว่าข้างในด้านนี้เขาบอกว่าเป็นห้องเกี่ยวกับพวกห้องผ่าตัดห้องหัตถการต่างๆไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง เข้ามาก็จะเจอล็อบบี้ก่อนนะคะตรงนี้จะเป็นที่ที่ให้นั่งรอเวลาเราจะทำศัลยกรรมเอ่ยหัตถการต่างๆเอ่ยนะคะโรงพยาบาลนะคะก็จะมีความ modern สวยงามคุมโทนไว้เล่นสีขาวสีเทานะคะรอบโรงพยาบาลเลยก็แบบสะอาดสะอ้านมากๆเลยนะทุกคนพูดตรงๆห้องนี้นะคะจะเป็นห้อง 피부관리실 นะคะมันแปลว่าเป็นห้องที่ดูแลในเรื่องของผิวทรีทเมนต์เอ่ยอะไรเกี่ยวกับผิวผิวพรรณหน้าตาของเราต่างๆอะไรอย่างนี้ก็จะมารวมอยู่ที่ห้องนี้นะคะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ใช้แบบว่าเก็บของล็อกกงล็อกเกอร์นะเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าล้างตาก่อนทำศัลยกรรมหรือทำความสวยความงามต่างๆก็ต้องจบที่ห้องนี้ก่อนนะคะที่นี่นะคะนอกจากจะทำพวกหัตถการต่างๆแล้วไม่ว่าจะเป็นฉีดฟิลเลอร์โบท็อกซ์หรือว่าทำศัลยกรรมนะคะก็ยังขึ้นชื่อมากๆในหมู่คนเกาหลีนะคะในเรื่องของการสักเพื่อความสวยงามนั่นเองนะสักปากสักคิ้วหกมิติสามมิติเอยสักลายผมสักยันแบบน้องเต้านมของเรา <laughs> สักหมดเลยนะคะเพื่อความสวยงามทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเครื่องไม้เครื่องมือเขามีอะไรบ้างตามมาข้างในค่ะ อยู่ดีมีไมค์ไมค์เสกได้งงมากตามมาค่ะทุกคนและในห้องนี้นะคะจะเป็นห้องหัตถการที่ทำเกี่ยวกับเลเซอร์ทั้งหมดเท่านั้นเลยนะคะเดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในก็จะมีพวกเครื่องเลเซอร์ต่างๆมากมายเลยนะทุกคนและในส่วนของห้องนี้นะคะจะเป็นห้องที่ทำเหมือนกึ่งๆจะศัลยกรรมนิดนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นศัลยกรรมที่ใหญ่มากนะคะเช่นทำ chin lifting ก็คือทำร้อยไหมอ่าทำพวกร้อยไหมอะไรอย่างนี้จะมาทำที่ห้องนี้นะคะมันก็จะมีไฟมีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนานาที่เหมือนจะเป็นกึ่งห้องศัลยกรรมห้องผ่าตัดอะไรแบบนี้นะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเห็น Facility ทุกๆ อย่างของภายในคลินิกไปแล้วนะคะ หวังว่าจะชอบกันนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นการทำศัลยกรรมอย่างง่ายๆ หรือว่าหัตถการหรือแม้กระทั่งการสักเพื่อความสวยงามนะคะ ก็สามารถติดต่อมาผ่านโซมีได้เลยนะคะ รับรองว่าเราจะให้ส่วนลดที่พิเศษที่ที่อื่นไม่ให้คุณแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะโซมีต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายโซมีทัวร์